สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel กินเที่ยวกับบ้านกรุ๊ปโอค่ะ ขวัญดีใจมากๆค่ะที่เพื่อนๆเข้ามาชมคลิปนี้กันค่ะ คลิปนี้นะคะ ขวัญก็จะมาทำขนมเค้กเจเช่นเดิมค่ะ วันนี้จะเป็นสูตรเค้กกล้วยหอมนุ่มฟูเบาค่ะ เดี๋ยวไปชมวิธีทำกันเลยนะคะ สูตรนี้ใช้น้ำมันเป็นตัวช่วยค่ะ เพิ่มความนุ่มฟูเบาชุ่มฉ่ำของเนื้อเค้กนะคะ ทานแล้วอร่อยมากๆเลยค่ะ ส่วนผสมนะคะ เดี๋ยวขวัญจะเขียนไว้ใต้คลิปให้ค่ะ เตรียมแป้งนะคะ สองร้อย กรัม ผงฟู หนึ่ง ช้อนชา เบกกิ้งโซดา หนึ่ง ช้อนชา น้ำตาลทราย หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม น้ำมันรำข้าว หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ดีน่างาดำ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร กล้วยหอมสุก สาม ลูก วันนี้นะคะ ขวัญจะใช้ดีน่างาดำสูตรหวานน้อยค่ะ บดกล้วยสุกให้ละเอียดเลยนะคะ ทั้งสามลูกเลยค่ะ หลังจากที่บดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพักกล้วยไว้ก่อนค่ะ เราจะมาร่อนของแห้งพร้อมกันเลยค่ะ มีแป้งนะคะ ผงฟู ตามด้วยเบกกิ้งโซดาค่ะ ร่อนรวมกันได้เลยค่ะ เทน้ำตาลทรายลงไปค่ะ ดีน่างาดำค่ะ ตามด้วยน้ำมันรำข้าวค่ะ เทส่วนผสมลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ หลังจากที่ส่วนผสมเข้ากันทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำกล้วยที่บดแล้วมาเทรวมกันเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาคนเข้ากันนะคะ คนส่วนผสมของเหลวให้เข้ากันเลยนะคะ ขวัญก็จะเตรียมกล้วยหนึ่งลูกค่ะ เพื่อที่จะนำมาตกแต่งหน้าเค้กนะคะ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ ให้หั่นกล้วยตามใจชอบเพื่อตกแต่งตามความชอบของตัวเองได้เลยค่ะ วันนี้ขวัญจะใช้ถ้วยกระดาษค่ะ จะได้ทั้งหมด แปด ถ้วยนะคะ ให้เพื่อนๆเทส่วนผสมลงถ้วยพิมพ์ สามส่วนสี่ ของถ้วยค่ะ เราจะไม่เทเต็มถ้วยพิมพ์นะคะ เราจะเหลือพื้นที่ไว้ให้เขาตอนช่วงอบนะคะ เพราะว่าเค้กเขาจะมีความฟูขึ้นมาอีกค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ตกแต่งหน้าเค้กได้ตามใจชอบเลยค่ะ เอากล้วยที่เราหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ มาวางบนหน้าพิมพ์ค่ะ ตามด้วยงาดำค่ะ ก่อนที่เพื่อนๆจะเอามาโรยหน้านะคะ เพื่อนๆต้องนำไปคั่วให้สุกก่อนนะคะ เราจะอบด้วยไฟ หนึ่งร้อยเก้าสิบ องศา เวลาประมาณ ยี่สิบแปด นาทีค่ะ หลังจากที่เค้กเราอบเรียบร้อยแล้วนะคะ เนื้อเค้กของเขาจะมีความเด้งดึงแบบนี้ค่ะ มีความนุ่มฟูเด้งกลับมาแบบนี้นะคะ ข้างในเนื้อเขาก็จะชุ่มฉ่ำค่ะ ทานแล้วอร่อยค่ะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามชมจนจบคลิปค่ะ สำหรับเพื่อนใหม่ๆที่ยังไม่ได้ติดตามขวัญฝากกดติดตามและกดไลค์กดแชร์ให้ขวัญด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ คลิปหน้าเจอกันค่ะ